เฮ้ย เฮ้ย โห มึงลำบากไปปะวะเพื่อผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
พี่ผมสั่งไม่ผักอะครับ
พี่ใส่ไปแล้วอ่ะผักมีประโยชน์กินไปเถอะ
โอ้พี่ผมสั่งพี่ไปแล้วอะ พี่ฟังผมนิดนึงเนี่ย
อ้าวจอร์จมีอะไรหรอ
อ้าวเดี๋ยวหนี
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เนี่ยเขาใส่ผักให้เราอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่นี้เองเดี๋ยวเรากินให้ไปเถอะปะ
จริงเหรอ
อืม
อืมนี่ไหนบอกจะกินผักให้เราไงเอาไปเลยนี่
อืมเอามามามา
ไปเลย ไปเลยไปให้หมดเลย
ทำไมจอร์จไม่กินผักล่ะ
โอ้ยเหม็นเขียวจะตายขมก็ขมไม่กินหรอก
จอร์จผักมันมีประโยชน์นะ
มันขมอ่ะเราไม่ชอบอ่ะ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่นี่มาอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียนอ่ะ
อ๋อหมูไม่ใช่อ่ะอ๋อโอเค <laughs> จอร์จเราต้องกินผักเยอะๆรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
จะได้สูงสูงแข็งแรง
โอ้ย กระทัดรัดอย่างเงี้ยแหละน่ารักแล้วแหละ
โอ้ยแต่จอร์จไม่สูงอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
อ๋อ รู้แล้ว จอร์จไม่ชอบกินผักใช่ไหม
อืม
งั้นนี่เลยลองนี่ยูนิฟน้ำผักและผลไม้รวม
อะไรอ่ะ
มันดีนะมีวิตามินด้วย ลองดูสิ
จริงเหรอ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ ถ้าไม่ชอบกินผักก็กินอันนี้แทนก็ได้อะ
บอกว่าจะลองบอกกินแล้ว อืมเดี๋ยวเราก็จะลองดู
ลองดูนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเรียนแล้วอ่ะ
อ่าโอเค
อืมเอาไว้เลยก็ได้นะยูนิฟเนี่ยเราให้
อ๋อโอเค
ไม่ต้องหล่อมากหรอกขอแค่เป็นคนดีแล้วก็ชอบกินผักเก่งๆอ่ะ